ขอตรวจก่อนครับยังไม่ได้ดูครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอตรวจก่อนนะคะ
สักครู่นะครับมาดูกันนะ
โอ้ ยนอนลงไป
เอาป้านอนเลยนอนเลย
สาม
นอนเลย มีหมออยู่โอ้
โอ้ย
นี่ป้ารัตนาเราขึ้นเขียงนะคะตอนนี้
เดี๋ยวลองปรับเอนหน่อยนะครับหนึ่งสองสามขออนุญาตนะ
นะ
สบายสบายหนาวไหมคุณป้าหนาวไหมครับ
เดี๋ยว
หรือปกติ
โอ้ยปวดหลังแล้วมาก
ปวด
ปวด
เลย
หลัง
หลังเหรองั้นปรับนอนราบไหมจะได้ไม่เมื่อยค่อยๆนะนิด
เออเราดันเรา
ลาบเลยก็ปวดมาก
นึงนิดนึง
ราบเลยก็ปวด
อืมอืม
อ่ะงั้นเฉียงเฉียงอย่างนี้ ดีไหม
อืม
ได้ไหม
สักนิดนึงเนาะอ่า
ได้ไหม
อืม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 
เราส่องกระจกกันดูก่อนนะครับขออนุญาต
อืม
ได้
อ้ากว้างเลย
ป้าอาให้หน่อยนะ
อ่ะ
อาแบบรอบที่แล้วเลยอา
วันนี้คุณหมอก็
อ้า
กว้างๆ
ขอ
กว้างเลย
เลยอากว้างๆเลย
ตรวจฟันดูก่อนนะคะวันนี้นะขอตรวจฟันดูก่อนนะคะ
อ้ากว้างๆเลย อืม คุณป้ารัตนามีแต่ต้อง
เออ
ยังยังคุณป้า
อ่าแตะๆน
ไม่มีอะไรป้า
คุณหมอคุณหมอเอา
ะ
ใจเย็นเย็น
กระจกส่องอยู่นะ
อืมอืมตกสองเฉยๆนะคะป้าไม่มีอะไรนะ
สบายบาย โอเคไหมได้ไหม
อืมอืม
อ่าเฮ้ยวันนี้โอเค วันนี้คุณป้ารัตนามีอาการยังไงบ้างครับ
ก็ปกตินะ
ปกติดีเนาะ
อี
ชีวิตเราเป็นพยาบาลนะ
โอ
อ๋อ
้
อ่าทำอะไรเราก็รู้
งั้นเดี๋ยว ก็ดูแลตนเองได้อยู่เนาะอ่า ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราอาจจะเป็น จริง ๆ มีให้เลือกจริง ๆ มันมีเศษฟันอยู่ ที่อาจจะต้องแคะแคะออกหน่อยคุณป้าสะดวกไหมหรือว่ายังไม่เอาเอา
เอ้ย ยังยังเอ้ยเจ๊
ยังยังอันนี้นิ้วนิ้วแตะหน่อยๆนะ
นิ้วนิ้ว อันนี้นิ้วคุณหมอนะ
นิ้วเฉยๆป้าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม ขอแหวกดูหน่อยไม่มีไรดึงดึงหน่อยนะครับ
อืม
อืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะใจเย็น
โอเคไหมเจ็บไหม
เจ็บ
ใจเย็น
ไม่มีอะไร
ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไร
ขอดึงหน่อย
เนี่ยเนี่ยคุณหมอทำแค่นี้เองป้าดูในกระจก
อืมนี่นี่
เอ้
เลย
นี่
ย
คุณป้าคุณป้าดูในกระจกคุณป้าดูในกระจกเนี่ย
ไม่ไม่ไหวอ่ะ
อ่าดูด้วยกันดูด้วยกันไม่มีอะไร
นี่นี่นี่ ป้าลืมตาลืมตาก่อน
นี่นะ
อืม
อืม
ลืมตา
ผมแหวกดูเฉยๆโอเคหรือ
เนี่ยเนี่ยคุณหมอจับเฉย
แอบดูเฉยๆป้าไม่มี
เปล่า
อืม
อะไรใจเย็น ใส่
ชีวิต
อืม
ฟันเออ
เรารู้จริงนะ
ใส่ฟันให้สวยให้ไงป้า ป้าได้คิ้วอะไรง่ายๆ
เราอ้ากว้างเลยนะ
โอเค
ไง
ครับ
นะไม่มีอะไรหรอก
ขออนุญาตถ่ายรูปโลนะ
เย็นใจเย็น ค่ะ
ครับ
อืม
ๆเนี่ยคุณป้าอยากรู้ว่าหมอทำอะไรดูในกระจกนะ
ขออนุญาตอ้ากว้างเลยนะ
เออ
เนี่ยหนูถือกระจกไว้ให้เห็นเปล่าหลีตาดูหน่อยนะ
แหวนสวยมาก
อืม
คุณป้า วันนี้เดี๋ยวเราขัดฟันกันดีไหม
อืม
แบบรอบที่แล้ว
ผมขัดให้
เห็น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 อายุ
อะแบบรอบที่แล้วอะ
ขาดยังไงอะ
ขนาดนี้มีหนุ่มๆ
จักร
ขัด
มาขอ
จี้
มันจะเป็นเหมือนแปรงหมุนแปรงสีฟัน
มั่นเยอะนะแหม
แปลงแปลง
หมุนเดี๋ยวผมเอาให้ดู
แจ็คแฟนฉันก็ยังมามั่นเลยเส้นหนึ่งเลยอืมขอเก็บไว้นะแกบอกหนักคอ
จะได้ไม่กังวล อัน
สองเส้นหนักคอ
คนนี้ไม่ใช่ ญาติเราเลยนะ
คนนี้เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เจ๊จุกยุนนาดานาย
อ้าว
เหรอ
มโนด
อ๋อ
อ้าวเราไม่มาด้วยกันซะแล้ว
โอเค
อันนี้นะเป็นหัวแปรง
จะเป็นศัตรูกันซะอีกแล้ว
โอ้ยไม่ต้องมากมายนะ
นี่นะนี่
อืมไม่มีอะไรหรอกค่ะป้าใจเย็นใจเย็น
ชีวิตจริงเราก็เป็นพยาบาลนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วย
ทำอะไรรู้ดี
อืม
คุยกับตำรวจ
เราช่วยกัน นี่ เป็นแปรงหมุนหมุน
ไหนดูสิแปลง
อืมนี่
อ้าวนี่จับ
ไงวะ
เออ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 
ได้จับได้
อืมโอ้ย
นะไม่มีอะไรไม่มีอะไรป้าใจเย็น
หมุนแปรงสีฟันขอโทษนะ
พี่โนดก็ถามเสมอ
นี่
เออ ไม่มีอะไรนะใจเย็นนี่นะ
โอ
โอเคไหม
เอ้อ
มาเดี๋ยววันนี้เราลองค่อยๆถูก่อนนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
อืม
เหมือนเดิมเด๊ะๆเลยเพราะผ่านมา
ขัดฟันป้านะ
อ่ะดูไหมดูไหม
หลายเดือนอ่ะผมจะ
เออ
ดูไหม
ลองขัดดูหน่อย
เออขัดฟันเนาะ
เนี่ยเนี่ยดูไหม
สิ่งที่ไม่ดีออกเฉยๆลูกป้า
อ่ะ
โอเคไหม
แค่นี้นะ
ใจเย็น
เฮ้ยแล้วก็หมุนหมุนอย่างนี้นะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรอืม
เห็นนะ
นิดเดียวนิดเดียว ผมหมุนเบาๆให้นะ
อืมพี่โนจะทำคุณตำรวจ
อืมอืมอืม
ใช่แป๊บเดียวเดี๋ยวผมทำเบาๆก่อนแล้วเราอาจจะชอบก็ได้เราอาจจะ มันจะช่วยให้สะอาดมากขึ้นอีก
เออ
จักรจีเหงือกจักรจีเหงือกหน่อย
จี
แบบนี้
จักรจีนิดนึง
นะขอโทษนะครับ อย่างนี้นะครับ ลูบๆเบา
เออ
ๆ สบายไหม เหมือนนวดนวดเนาะนิดเดียวนิดเดียว
อืม
อืม
เนี่ยเจ็บเปล่า
อืมขัดฟันใช่ไหมคะอันนี้คือว่าขัดใช่ไหมคะหรือไงคะคุณหมอ
ไม่หรอก ไม่น่าเจ็บหรอกนะ ขัดฟันครับ
ขัดฟันนะคะ
ก็คงไหววันนี้ผมจะลองขูดดูว่าขูดหินปูนได้ไหม
เนี่ย
เนาะคุณป้ารัตนาเป็นคนพยาบาลใช่ไหมเราต้องนี่เลยผมจะช่วยดูแลความสะอาดให้
เออ
จักรจีเหงือกหน่อยป้า
มีอะไรเนี่ยป้าจีเฉยป่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอเคเปล่า
อืม
ประมาณนี้เองแล้วถูอีกหน่อยหนึ่งให้เกลี้ยงเนาะให้สะอาดโดยรอบๆทิศเลยเราจะไปยิ้มโชว์ได้อืมแล้วถ้าคุณป้ารัตนาไหวนะ
อืมอืมอืม คนเก่งคนเก่ง เดี๋ยวลำบากมากเราเราเราก็หล่อปูนได้ไหมฮะหล่อปูนใส่เลยนะ
ไม่ได้ครับ
เราไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีเศษรากอยู่
คนนี้ไม่ใช่พี่สาวเลยนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
อืมมา
แหมรู้จักคำว่าหล่อปูนด้วยเหรอ
เมื่อกี้ยังพามาอยู่เลยอ่ะคุณป้า
อืม
อืม
เออ
ถูถูนะถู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 
อืม
อืมจักรจี้หน่อยจักรจี้หน่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรป้าใจเย็นใจเย็น
คันคันเหงือกใช่ไหม
อืม
อืมเจ็บเจ็บยกมือเจ็บยกมือจะจักกะจี้หน่อย
ป้าจักรจีใช่ไหม จักรจีนิดนึงนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้คุณหมอขัดให้นะป้านะ
นะครับ อ่าไป
โอเคอ่ะ
ถูเบาๆถูเบาๆแล้วถ้าคุณป้ารัตนาสามารถเห็นขัดได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตรบกวน
จะจักรจีจีหน่อยโอ้เก่งมากเลย
เอ
ขูดหินปูนให้
อ
จักร
นิดเดียว
หน่อย
จี้หน่อยจักรจี้หน่อย
นะคะจักรจีหน่อยนะเสียวเสียวฟันหน่อยนะ
ไม่ต้องกังวลอันนี้ปลอดภัยครับ
นะ ค่ะ
สบายสบา
แค่มีแปรงขัดนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
ย อันนี้สบายสบายนะครับ
แป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องกังวล
นะ
แต่วันนี้คุณป้ารัตนายอมยอมทำฟันมากกว่าเมื่อก่อนเลยนะเนี่ย
เก่งมากวันนี้วันนี้
น่า
วันนี้ป้า
วันนี้เรา
รัก
เก่งมาก
น่ารัก
ขอบคุณมากเลยครับ
เลย
ที่ให้ความร่วมมือ
น่ารักมาก
อืม
ผมขอบคุณมากเลย แจ๋วเลย เนี่ยเสร็จ
เก่งที่สุด
อืม
แล้ว
เลย
อืม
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 เสร็จแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีซี่หนึ่งตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอขอซี่ข้างในหน่อยนะ
ผมขัดให้ด้วยละกัน
อย่างนั้นแรงนะ
ป้านะ
ได้เลย
จะเป็นลม
อีกนิด
เอาแบบเมื่อกี้ไหม
เออ
เอาอีกนิดนึง
เบาๆนะเบาๆอ้าวอ้ากว้างเล
เบาๆ
ย
เบาๆป้าอ้าปากให้หมอหน่อยจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะหน่อยอ่ะหน่อยอ่ะหน่อย
อืมโอ้ย
ใช่
อืม
เหมือน
อ่ะหน่อย
นิด
ผมมันเหมือนแปรงสีฟันที่บ้านแหละ แต่ว่าอันตัวนี้มันจะหมุนด้วย
จ้ะ
ช่วยคลีน
นิดเดียว
ทำความสะอาด
จะจักกะจีนิดนึงเดี๋ยวเสร็จละจ้ะ
อืม
นิดเดียวค่ะ
สั่นๆใช่ไหม
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ยังยังคุณป้าแป๊บหนึ่ง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยัง
แป๊บหนึ่ง
ไม่มีอะไร
ยัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมเอานิ้วกันไว้ให้ไม่ต้องกลัวนะ
อ่ะอ่ะ ไม่มีอะไรนะเนี่ยอ่ะหนูกันไว้ให้ละ
ป้าจะจักกะจีจึ๊ดจึ๊ดจักกะจีจึ๊ดจึ๊ด
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะ
โอ
ม
้
เออ
เก่งแล้ว
ไหวไหมอ่ะหายใจก่อนปึ๊บหายใจลึกๆ
หายใจทางจมูก
อ่
โอเค
ลึ
า
ก
สุดท้ายสุดท้ายขออีกสองวินาที
อึ๊บอึ๊บ
อืม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่โอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
อ้าว
ๆกระจกคุณป้า
เอ้ยมัน
ไอ้น้อย
กระจก
คุณป้า
กระจก
กระจก
ไม่ต้องกังวล
กระจก
กระจก
ป้าหา
ไม่ต้องกังวล
เย็นไงมันเย็น
กระจกมันเย็นใช่ไหม
อ๋อมันเย็น
เย็นเย็นกระจก
เออ
อืม
อ่ะไปบ้วนน้ำ
มันเย็น
เนี่ยเนี่ยอันนี้ไง
ก่อน
ป้าลุกขึ้นบ้วนน้ำก่อนมามาบ้วนน้ำก่อนนะคะบ้วนน้ำลงอ่างก่อน
คุณป้าลุกคุณป้าลุก อ่า ป้า
นู่น
ป้าจ๋า
ฝั่งนี้ค่ะป้าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นู่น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 ป้าทางนู้นทางนู้นทางนู้นอืม
คุณป้าคุณป้า
ลองต่อ P10 นะ
อืม
ป้าขาป้า
อืม
ป้าเนี่ยอยู่นี่
เอาน้ำ บ้วนน้ำก่อน
ทางนู้นเลยครับมวนเลย
อันนี้นี่นี่บ้วนลงอ่างตรงนี้คุณป้า
อืม
คุณป้าตรงนี้
นะ
ขยับขยับหน่อยนะเพราะเพราะสายตาแกไม่ค่อยนี่
อืม
อ่าตรงนี้บ้วนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ต้องบอกแก
อ่า
อ่ะ
เก่งมากเดี๋ยวขอขัดขอดูข้างในอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
อืมอืมอืม
นะคะเดี๋ยวให้หมอดูนิดนึงนะได้
โอเคนะครับ
อ่าลองดูนิดนึงนะ
เสร็จแล้ว
ขอหน่อยนะ
ลองแป๊บหนึ่งป่ะ
โอ้เยี่ยม
ตอนนี้เรา
แป๊บหนึ่งนะ
เลย
ผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วครับ
อืม
ต่อไปเดี๋ยวลองตอบ
อืม
P10 ให้ผม
ไม่ไหวแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
นิดเดียว
จะเป็นลมเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว
แป๊บ
จะเสร็จ
โอ้ไม่
เดียวค่ะ
แล้ว
หรอกไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
ป้าเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะแป๊บหนึ่ง
เอาเบอร์อะไร
ขอ P10 หน่อยเอาเบอร์สักสามหรือสี่พอ
สี่สิบเบนเอาสามหรือสี่พอ
รู้นะชีวิตจริงยังไงยังไงอะไม่ใช่ยังไงอะตำรวจคุยกันเรามาหลายคนเลย
อืม
อันนี้ไม่อันตรายเป็นที่ทำความสะอาดขูดหินปูน
มันจะกระจือยกระจือยแล้ว
นะ ละอองน้ำเยอะหน่อย โอเคไหมเหมือนเหมือนบ้วนน้ำเหมือนบ้วนน้ำส่วน
อืมอืมอืม
อย่าอย่าทำอะไรมากมายจะเป็นลมแล้วเนี่ย
อันนี้
เออไม่หรอกไม่หรอกป้าไม่เป็นไม่เป็น
ขอสุดท้ายนิดเดียว
เออ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
นะนะนิดเดียวเอง
อย่าพูดนะไม่รู้จักเลย
ไม่เป็นไม่เป็นเออ
อ๋อเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีคนเนี้ยไม่รู้จักเลย
เอออืม
ที่บ้านเจ๊จุกยุทธนาดานในยมาโนด
อ๋อ
อืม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 
นะ
รัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์บอกให้พูดอย่างนี้เลยนะ
อ่ะไป อืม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 
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ป้ามากับใครอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะไปคุยกับตำรวจ
อืมอืมอืม
อ่ะ บะผมขอแป๊บเดียว เดี๋ยวจะ
อืม
ป้าจ๋า
ทำความสะอาดให้ครบทุกขั้นตอนเลย
ไม่ไม่ต้อง
ป้าจ๋าป้าป้า
สุดท้ายแล้วสุดท้าย
เลย
ขยับหัวมาทางนี้หน่อยแล้วโอเค
แล้ว
แต่ผมนิด
ไม่
ค่ะ
นึง
ทำอะไรกันมากมาย เราก็เป็นพยาบาลนะ
เออ
ค่ะ
อืม
เออใช่ใช่เข้าใจ
ป้าเก่งไง
พี่โนดเป็นตำรวจคุยกับพวกตำรวจเยอะเลย
เข้าใจ อืมอืมอืม
อืม
อ่าลองปรับเอียงนะ
ขอ
อ่าโอเค
สุดท้ายสุดท้าย
อนุญาตนะ
โอ้ย
สุดท้ายแล้ว
ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อกี้ขัดใกล้สำเร็จแล้ว
ไม่ต้องนั่นมากเลยเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บ
อ่าคุณป้านอน
อ่ะเท่า
เดียว
คุณป้านอนโอเค
นี้ได้ไหมเท่านี้ได้ไหมลองดูก่อนว่าจะได้ไหม
อืม
อันเนี้ยไม่ต้องกลัวไม่อันตรายคุณป้ารัตนาดู
มันเด็กน้อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้แหลมเนาะ
เด็กน้อยทำวันมันขัดฟันแล้ว
ผมจิ้มมือตัวเอง
น่ารัก
เหมือนเด็กน้อยอ่ะ
ไม่เจ็บนะ นี่เห็นไหมถ้าเจ็บผมเจ็บไปแล้ว
อืม
แล้วมันจะ
ป้า
จะหยุดก็ได้นะเนี่ย
เป็นอย่างนี้
เราก็เป็นพยาบาลนะ
เออขอ
เออ
ค่ะป้าเก่งไงป้าเก่งที่สุดเลย
นิดเดียวคุณป้าผมอยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดให้คุณป้าไง
ตำรวจให้ไปพูดกับตำรวจนะ
อืม
อยากให้คุณป้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอยาก.